กองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 17 เดินหน้าสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรชาวนาในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว ด้วยการเปิดพื้นที่ลานสนามบินภายในค่ายขุนจอมธรรมตำบลเชียงบานอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาค่ะให้ใช้เป็นลานตากข้าวเปลือกโดยมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นพร้อมทั้งจัดกำลังพลคอยดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยเกี่ยวกับการใช้บริการลานตากข้าวของทางหน่วยซึ่งก็มีพี่น้องเกษตรกรชาวนาในพื้นที่นะคะนำข้าวเปลือกมาตากบนพื้นที่ที่ได้จัดเตรียมไว้กันอย่างต่อเนื่อง ทางนี้เองการเปิดพื้นที่ภายในค่ายใช้เป็นลานตากข้าวในครั้งนี้ทางหน่วยหวังเป็นอย่างยิ่งจะช่วยแก้ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรนะคะส่วนใหญ่ก็มักประสบปัญหาเรื่องของสถานที่ที่จะใช้เป็นพื้นที่ในการตากข้าวหลังเก็บเกี่ยวจนต้องนำข้าวเนี่ยไปตากบนท้องถนนซึ่งสิ่งสำคัญเลยก็คือพอไปตากบนถนนมันทำให้เกิดอุบัติเหตุนำไปสู่การสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้อีกทั้งช่วยให้เกษตรกรได้ผลผลิตที่มีคุณภาพค่ะนำไปขายได้ในราคาตามที่กำหนดสะท้อนถึงบทบาทของทหารที่พร้อมจะสนับสนุนความช่วยเหลือในทุกๆด้านแก่พี่น้องประชาชนเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสนั่นเองค่ะ